เวลาเจอทุกข์มีสติเราจะไม่ร้องไห้ แต่เวลาออกจากสติจะร้องไห้แสดงว่าสติ กำจัดทุกข์ได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะได้ถูกละถูกละ ถูกแล้วนะครับถูกแล้วนะก็ดีแล้วแหละ ก็เราฝึกสตินี่แหละนะฝึกสตินะดีละ ฝึกสติเพื่อปล่อยวางกับทุกสิ่งนะ มันจะวางเองนะโดยที่เราไม่มีเจตนาจะวางนะอย่างเราทุกข์อยู่เนี่ยเอ้ยเราทิ้งมันสิทิ้งมันสิอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ทิ้งมันก็ไม่ทิ้งหรอกมันทิ้งไม่ได้นะ <laughs> นะมันมีเจตนาไงนะ แต่เราต้องเจริญสติไปเรื่อยเนี่ยด้วยการดูลมหายใจก็ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวความทุกข์เหล่านั้นมันก็จะหายไปเองคลี่คลายไปเองเนาะ แบบนี้ถึงจะถูกนะครับเมื่อวานตอนเย็นหนูเจอทุกข์ร้องไห้ แล้วฝืนมาดูลมเข้าออกน้ำตาหยุดไหลค่ะแล้วทุกข์จะอยู่กับเราอีกนานไหมคะ ก็อยู่จนกว่าเราจะพ้นทุกข์นั่นแหละนะ ถ้าเรายังมีทุกข์อยู่แสดงว่าเรายังไม่พ้นทุกข์นะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ พระเจ้าก็บอกว่าน้ำตาของสรรพสัตว์ที่หลั่งไหลออกมาเนื่องจากการสูญเสียการพลัดพราก จากกันเนี่ย น้ำมหาสมุทรในโลกนี้ก็ยังสู้ไม่ได้ นะ เยอะเยอะมากเยอะแยะมากมาย เนาะนั่นแหละเรามาเกิดกันเพราะความทุกข์ทั้งนั้นเนาะ ก็มีกิเลสกันทั้งนั้นแหละก็เลยมาเกิดกันอยู่เนี่ย <laughs> ก็ต้องพาตัวเองให้พ้นทุกข์นะด้วยการ นะเจริญสติภาวนา แล้วมันจะพ้นได้นะครับ